ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เราถึงบ้านเรียบร้อย แต่ว่าเราเจอคนแก่ <coughs> แม่ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันกล้องหลัง
ผักหวาน
นี่ โอ้นี่คือเม็ดผักหวานของเรา ไม่ได้ชำสักที
มันจะแห้งมันจะแห้งอะไรนะ
กล่องมืดมืด <coughs> อะไรนะ
มันจะแห้งมากไหมเนี่ย
รถเกี่ยวไปเกี่ยวไหนมา
รถเกี่ยวยังไม่ได้ล่างเลยเร่งหวานข้าวอยู่
ตั้งแต่นั้นนะ
ใช่
มาไม่เอาลงรถนะ
จ้า
โอ้เกินไปแม่
ก็ให้ลูกสาวมาล่างให้
ลูกสาวอะไร
น้องเบสก็ยังไม่ได้วางอย่างที่เลยเร่งหวานข้าวกิน
2 วัน ทำอะไรเนี่ย
นอนไม่ได้นอน
โอ้ my god
ไม่ได้รับไม่ได้นอนแล้ว
อันนี้คือเม็ดผักหวานนะคะ ไปเอามาจากโคราช
ไม่อันนี้นะยายสายส่งมาให้ดิ
น้าสายส่งมาเหรอ เสียงรถใครมา พ่อเหรอ
ไม่พ่อมอไซค์ไป
พ่อเอารถหนูไปเหรอ
ใช่ ต้องไปหาน้องเบสมั้ง
ไม่อยู่ไหน
เบสไปไถนา
พรุ่งนี้ไปเอาตอนกี่โมงอะแต่เช้าหนูมีเอารถไป เข้าศูนย์บ่าย 2
หนูกลับวันอาทิตย์วันนี้
ใช่
ห
อะไร
นูไปทำมันตอนไหนนะ
บ่าย 2
ไปสองไปแต่เช้า
เองก็ต้องไปออกแต่เช้านี่6 โมง
ได้
แล้วก็ไปถึงนู่นประมาณ9 โมง
โอ้ยไปถึงแต่เช้าเองได้มาแต่เช้า
ก็นั่นแหละแล้วหนูก็ต้องออกจากบ้านประมาณเที่ยง ไปบุรีรัมย์ก็ถึงบ่าย 2พอดี อันนี้เม็ดผักหวาน กำลังทำใส่หัวถูกไหมนี่น่ะ
แรกมองเห็นไหมไม่รู้
เอาแม่แล้วมันไม่เกิด อันไหนแกบอกว่าหัวแหลมๆอันนี้ไว้ข้างบน
ลงล่าง
อ๋อหัวแหลมๆนี่เอาลงล่างเอาไม่เห็น
มันมีตรงหัวขวนัไงมองตรงหัวขวนมาลงล่าง
นี่ห วขวาน แล้วก็เอาลงล่างชวบแบบนี้แบบนี้
ใช่
โยโย
ที่แม่ทำจะโกรธนะแทงรากอะดิ
แล้วตอนนี้ไปไหนละ
แม่ไปปลูกว่าเป็นแถวก็ได้หนูไปถ่ายคลิปพวกนี้
มันเกิดไหม
แทงรากคือ
แทงล่างคืบหนึ่งแล้วมันเกิดไหมเรา
มันต้องเกิดสิ
อ๋อแล้วมันขึ้นไหมเรา
ยังไม่แทงหนูเลย
เออแล้วจะให้หนูไปถ่ายยังไงเราโอ้
มันก็กำลังจะแทงหนูไง มันรากมันยาวแล้วแต่ว่า ไอ้
ว่าอะไร
หน่อมันยังไม่งอกขึ้นมาแต่ว่ารากมันยาวเป็นคืบแล้ว
นี่ได้เยอะมากทุกคนอันนี้หน้าซ้ายส่งมาให้ประมาณเขาเรียกอะไรนะ
5 กิโลนะ
5 กิโล เป็นเม็ดเหลืองๆมาแล้วก็มายี่ๆตากแดดล่างตากแดด
ล่าง ไม่ได้พึ่งให้มันระเหยเฉยๆไม่ได้ ตากแดดไอ้หนู
นั่น
ถามกับบ้านว่าถึงจะหมดนี่
อันนี้เราจอดรถเลยเราก็ลงมาถ่ายคลิปเลยโยโย่เออโยโย่ เดี๋ยวเราดูต่อไปว่าทำอะไรวันนี้นี่รีวิวคนขูดมะพร้าวนะคะขูดมะพร้าวไม่พอจิบเบียร์ด้วยโอ้เดี๋ยวหันตาช่างโอก่อนโอ้หันข้างๆโอเค ขูดมะพร้าว
เอาเกิบเอาไอ้แพะเอากง
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเอาไอ้ตอนไอ้ป่ามันที่มันลกคอยลูกเขยมาฉีดยามันให้ไม่มีลูกเขยมาจากที่นี่น่ะ
<laughs>
อยากจะลดกระท่วมเลย
แม่ก็
แม่เขานี่
บอกว่าตอนเช้าไปนะแม่กระติกน้ำแข็งก็น่ะเขาจะมีกาแฟมีเอ็มร้อยในหนูแทนที่จะซื้อนมซื้ออะไรไปแม่มันก็มีดอกเว้ย
ได้ซื้อกันนะเก็บเอาแถวๆนี้ได้ขึ้นรถน่ะ
ที่แม่ได้ซื้อเงาะใส่ไป กินตลอดนี้
กินทั้งวัน
เก็บอยู่ข้างรถข้างอะไรเห็นเปิดเห็นตามรถตามเรือนี่เก็บใส่
เห็นนา อะไรกันนั่งกินแต่เงาะกินแต่ลังกอง
เห็นนะพ่อเจอแต่กินเงาะลองกองเป็นไงล่ะ
ใช่เอง
ที่จะของซื้อไม่ซื้อเผื่อแม่
เพื่อแม่เลย
ไม่ได้ซื้อ
พ่อบอกไม่ได้ซื้อ
เก็บเอาข้างรถเกี่ยวเบิ่งเอาข้างรถปิกอัพเบิ่ง
มันลงเรือมันลงเรือ
มันหลงเหลือ ตามเตียงเบิ่ง
อันนี้ วันนี้ทำอีกแม่มีกะทิรอดแล้วมีรอดแล้ว นี่ทุกคนแล้วก็เช้าแล้วพอขึ้น ทำบีกะทิกินนอนก็ <coughs> ลืมถ่าย แต่ว่าเช้ามานะคะ โอ้ลืมไปว่าต้องล้างรถแล้วนี่ ไปต้องโคราชเดี๋ยวไม่ได้ล้างรถเดี๋ยวน้ำไม่ไหล
เลย
แต่ตื่นเช้ามาแทนที่มันจะทำกับข้าวให้ลูกไม่เคยมีค่ะ ดูค่ะดูค่ะพี่ๆ
หนูแม่ยังไม่มีเครื่องบดต้นเล็บเปียซื้อเล็บต้นเครื่องบดให้แม่ด้วย
ดูพี่ๆ FC ดูแม่ทำแบบให้ซื้อให้อีกเลยให้ซื้อเครื่องบดให้อีกเลย
ซื้อเครื่องบดไอ้ต้นเล็บเปียให้แม่ด้วย
ล่าสุด <coughs> อันนี้จะซับไปให้น้องควาย แสนน่ารักของเรานั่นเองสี่ตัว
ไม่มีเครื่องบด
อันนี้ไปตัดอยู่ไหนตัดอยู่นาเราเหรอ
ได้
นี่
เด้อวันนี้จะไปเกี่ยวยายกล้วยเด้อ
แล้วนี่จะ โอ๊ยไปเอาวันนี้จะไปเอาผานนะคะทุกคนไปเอาผาน
เอาจอบเกี่ยวยาขาค้างไง
ไปเอาผานที่ว่ามันเป็นผานคูโบตะไม่ใช่ผานคูตาเนาะเป็นผานทางกลุ่นในร่องมันแล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ
ขา
ไปฉีดหว่านปุ๋ยฉีดยาในหน้าเขาเนาะอันนั้นเราไปซื้อหล่อมาแล้วเห็นไหมหล่อนะที่ใส่รถไถคูโบตา นี่ วันนี้เราจะไปเอามาซื้อหมดไปประมาณ 74,000 เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันคือผานตัวใด
ฉันทำรุ่นมันใส่ปุ๋ยนี่แหละ
ใช่ เอามันเป็นแบบไหนไงอาจจะแบบพี่ๆ FC อาจจะไม่รู้ไง
ใช่
เทนที่ตื่นมาแม่ทำกับข้าวอะไรให้หนูกินนี่
ยังไม่เลยอยากกับข้าวอย่างเดียว
เห็นไหมหนูบอกแล้วหนูบอกแล้ว ไม่มีให้หนูดอกตื่นมานี่ ให้ไอ้พาเงินพาลาภโอ้พาเงินพาทองก่อนน่ะ
เงินพาทองแม่เนาะ
ไอ้นุ่นหาย
เงินทองแม่เนาะ
ของหนูน่ะหายมีดอก
พามาต้องให้ถึงเงินถึงทองแม่ก่อนเอง
ล่าสุดจะวันนี้จะไปบ้านย่านะคะทุกคนแต่ว่าให้แบกกระสอบเขาขึ้นรถแล้ว
กับข้าวนี่ลึกนี่ขนุนกองนี่
จะบวช
นี่เอาขึ้นรถด้วย
เดี๋ยววันนี้ได้ขนุนสี่ลูก <coughs> ไปฝากย่าก็เขากี่กระสอบ
ไปเจ็บๆลูกพอแล้ววะ แล้วก็ถือ
เพราะว่าเอาไปแล้ว
มาอีก
เพราะว่างวดที่แล้วก็เอาไปแล้ว
เอาไปเอาที่เหนียวไปเจ็ดลูกแปดลูกพอแล้ว แล้วก็จะได้หมดละเดี๋ยวเราก็สอบ
เดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตถอยรถ เอามาใส่ขนุนเตรียมของไปบ้านย่าก่อนนะคะทุกคนก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเรามาถึงบ้านก็ยังมีเห็นเลยค่ะทุกคน <coughs> ก็ยังไออยู่หลังจาก หายจากโควิดก็ยังมีไอทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น <coughs> บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้า แม่บ๊ายบาย